วันนี้นะครับผมจะพาทุกคนมาที่ เจดีย์โบดาทาวน์นะครับ ใครที่กำลังมีแผนอยากจะมาไหว้เทพทันใจแต่มาไม่ได้ ไม่ต้องกังวลครับ ผมมาให้แล้วทุกคน ปกติแล้วเนี่ยถ้าจะมาไหว้เทพทันใจที่นี่นะครับจะต้องต่อคิวยาวมาก วิธีการไหว้เทพทันใจนะครับ ทุกคนก็คือจะม้วนธนบัตรใส่มือท่านก็ได้ หรือว่าจะไม่ม้วนก็ได้นะครับ แล้วก็ให้เอาหน้าผากของเราเนี่ยไปจรดที่ปลายนิ้วของท่านนะครับ โดยมีข้อแม้ว่าเราจะต้องขอพรแต่แค่ข้อเดียวเท่านั้นครับทุกคนพร้อมกันยังครับ ถ้าพร้อมแล้วเอาหน้าผากมาแตะที่ตัวโทรศัพท์ได้เลยครับ ผมเอานิ้วท่านมาไว้ตรงนี้แล้ว เริ่มครับ อย่าลืมนะครับ ขอแค่ข้อเดียวเท่านั้น หวังว่าจะขอเสร็จแล้วนะครับ ก็ขอให้ทุกคนสมความปรารถนา ใครอยากได้อะไรขอให้ได้สิ่งนั้นนะครับผม